สวัสดีครับ คอนโด ห้องนี้ ซื้อไว้ปีกว่าแล้ว พอดีมีคนเช่าอยู่พันห้า ตอนนี้ย้ายออก ตอนนี้มันมีโครงการที่เราจะซ่อมอยู่สาม ประมาณสี่ขั้นตอน สี่วิธี วิธีแรกก็คือ ทำเอง ใช้งบประมาณสามพัน ก็คือกระเบื้องยางแล้วก็ สักพันหนึ่งมุ้งลวด เบ็ดเสร็จก็อยู่ประมาณสักสามพันนะ ทำเอง วิธีที่สองก็คือ ใส่มุ้งมุ้งลวดประตูมุ้งลวดพันหนึ่งอันนี้ห้าร้อย ใส่ประตูเหล็ก อีกห้าพัน ก็หมื่นกว่า นะ ท่านยังไม่มีใครสนใจ วิธีที่สาม นะก็คือ อ ปูกระเบื้อง หมื่นกว่าก็อยู่ที่สามหมื่น ถ้ายังไม่มีใครสนใจอีก วิธีที่สี่ก็คือติดแอร์เลย นะ นี่คือขั้นตอนที่จะวางแผนอยู่ อันนี้ของเราอยู่ชั้นสองนะ หันทิศใต้ตรงนี้ข้างหลังหันทิศใต้ลมรู้สึกจะดีมาก มิหน้าคนเก่าอยู่ถึงแปดปี โอเคนะครับ จบครับ